สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่อง KYOTO series วันนี้เกียวโตก็จะมาสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่องเพลงรักหัวใจสลาย ในตอนที่สามให้ทุกคนฟังกันนะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังการสปอยกันได้เลยค่ะ หลังจากวันนั้นพระเอกก็หมกตัวแต่ในห้องทำงานเพื่อเขียนบทละคร วันหนึ่งนางเอกได้โทรหาพระเอกแต่เธอไม่ยอมพูดอะไร พระเอกไม่รู้ว่าเป็นนางเอกจึงบอกถ้าไม่มีอะไรจะพูดเขาจะวางแล้วนะ แต่ก็เอะใจถามว่านางเอกหรือเปล่าเมื่อได้ยินเธอร้องไห้ก็รู้ว่าเป็นนางเอกจากนั้นเธอก็วางสายไปพระเอกรีบออกไปทันทีพ่อไม่พอใจเมื่อรู้จากลูกสะใภ้ว่าพระเอกไม่กลับบ้านจึงเดินไปดูที่ห้องทำงานและได้พบจดหมายที่นางเอกเขียนถึงพระเอกก็รู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากผู้จัดการสถานีพาอีซอกูผู้อำนวยการฝ่ายงานประชาสัมพันธ์เขามาพบนางเอกเขาประทับใจจึงบอกกับท่านประธานเพื่อเซ็นสัญญาอัดเสียงให้กับบริษัทของเขาและจะจ่ายเงินงวดแรกให้กับนางเอกหกร้อยวอนนางเอกรู้สึกว่านั่นเป็นเงินที่มากพอที่จะให้น้องไปเรียนอเมริกาได้จึงตอบตกลงเซ็นสัญญาอีซอกูจึงบอกกับนางเอกว่าเธอต้องไปอัดเสียงที่บริษัทของเขาในโอซาก้านางเอกก็ไม่ขัดและถามว่าจะจ่ายเงินให้เธอได้เมื่อไหร่อีซอกูตอบอัดเสียงเสร็จเมื่อไหร่เราจะจ่ายทันทีเมื่อเซ็นสัญญาเสร็จนางเอกก็เดินกลับบ้านและได้เห็นพระเอกยืนอยู่ก็นิ่งไปชั่วขณะไม่เชื่อสายตาตัวเองพระเอกเดินเข้าไปกอดและบอกกับนางเอกอย่าไปไหนเลยอยู่ข้างๆผมนะผมว่าผมคงอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณผมกำลังจะไปโตเกียวไปกับผมเถอะนางเอกได้ฟังก็ไม่อาจกลั้นน้ำตาไว้ได้เข้าไปกอดและร้องไห้ด้วยความดีใจและทั้งสองก็โอบกอดกันด้วยความรักนางเอกมาส่งพระเอกที่สถานีรถไฟและพยายามอ้อนให้พระเอกอยู่ต่ออีกหน่อยเมื่อพระเอกบอกว่าเขาต้องไปแล้วก็รู้สึกเศร้าพระเอกปลอบเดี๋ยวเราก็ได้อยู่ด้วยกันนานๆแล้วอดทนหน่อยสิทำให้นางเอกยิ้มและตอบก็ได้ค่ะถ้าได้ไปโตเกียวด้วยกันก็คงดีนางเอกให้เหตุผลเธอมีธุระต้องจัดการที่นี่พระเอกบอกถ้าเป็นเรื่องค่าเรียนของน้องเธอพระเอกพูดยังไม่ทันจบนางเอกก็รีบปฏิเสธเธอไม่ต้องการเงินของเขาเธอแค่ต้องการความรักของเขาจากนั้นก็ขอให้เขารอเธอที่โตเกียวพอไปถึงแล้วให้เธอไปหาที่บ้านพักดีไหมพระเอกพยักหน้าแรงพูดหาเงินให้ได้เยอะๆเขาสิ้นเนื้อประดาตัวสุดๆแล้วนางเอกได้ฟังก็หัวเราะรีบไล่ให้เขากลับได้แล้วพระเอกส่งยิ้มหวานให้พร้อมกับจับมือเพื่อให้สัญญาเมื่อกลับมาถึงบ้านก็เห็นหนังสือของเขาถูกพ่อเผาจนหมดจากนั้นก็สั่งให้พระเอกตามไปคุยพระเอกมองไปที่ภรรยาก่อนจะเดินไปหาพ่อพ่อจดหมายของนางเอกปาใส่หน้าพระเอกและถามเพราะผู้หญิงคนนี้หรอที่ทำให้เขาเที่ยวไปเที่ยวมาเพื่อผู้หญิงต่ำช้าที่ร้องเพลงให้ผู้ชายแปลกหน้าฟังงั้นหรอพระเอกแย้งเธอมีค่ากับผมครับทำให้พ่อโมโหและพยายามคิดว่าไม่แปลกที่ผู้ชายจะมองหญิงอื่นชั่วครั้งชั่วคราวของแบบนี้มันเกิดขึ้นได้แต่พระเอกกลับบอกไม่ใช่ชั่วครั้งชั่วคราวเป็นเวลานานมากแล้วที่เขาพยายามลืมเธอแต่ก็ลืมไม่ได้พ่อตะคอกด้วยความโมโหแล้วแกจะทำเพื่ออะไรพระเอกตอบชัดๆผมจะหนีไปกับเธอและจะไม่กลับมาอีกพอได้ฟังก็สุดจะทนผู้หญิงคนนั้นมันสำคัญอะไรกับเขานักหนา เขาถึงได้ยอมอกตัญญูแบบนี้พระเอกบอกพ่อผมเต็มใจอกตัญญูหรือทำอะไรก็ได้เพียงเพื่อได้อยู่กับเธอเมื่อเห็นลูกชายเป็นถึงขนาดนี้พ่อก็คิดว่าผู้หญิงคนนั้นคงจะหว่านเสน่ห์ใส่เขาจนโงหัวไม่ขึ้นแล้วจริงๆจึงบอกพระเอกฟังท่านให้ดีถ้าเขาไม่มีเงินของท่านเขาจะสูญเสียทั้งผู้หญิงคนนั้นและความรักที่มีต่อการเขียนเขาใช้ชีวิตอย่างสุขสบายมาตลอดเขาจะทนความยากลำบากได้สักกี่น้ำแล้วผู้หญิงคนนั้นจะอยู่เคียงข้างเขาได้นานแค่ไหนเมื่อเขาไม่มีเงินพระเอกพูดทั้งน้ำตาถ้าเธอทิ้งเขาด้วยเหตุผลนั้นนั่นก็เป็นชะตาของเขาแล้วพ่อจึงไล่พระเอกออกไปพระเอกเห็นภรรยายืนอยู่หน้าห้องก็รู้ว่าเธอคงได้ยินทุกอย่างหมดแล้วจึงพูดกับเธอเพียงว่าเขาขอโทษจากใจจริงได้โปรดให้อภัยเขาพ่อที่ได้ยินจึงเรียกลูกสะใภ้ให้เผาจดหมายพวกนั้นด้วยนายเอกมาขอโทษหนุ่มที่พ่อให้แต่งงานด้วยที่เธอไม่สามารถแต่งงานกับเขาได้เขาก็เข้าใจและไม่โกรธเธอและขอให้นางเอกช่วยภาวนาให้เขาได้พบคนที่ดีกว่านางเอกและได้อยู่กับเธออย่างมีความสุขนางเอกยิ้มรับปากเธอจะภาวนาให้เขาเมื่อเคลียร์กับฝ่ายชายเสร็จแล้วนางเอกก็มาบอกความจริงกับพ่อแม่และเหตุผลที่เธอแต่งงานกับเขาไม่ได้เพราะเธอไม่ได้รักเขาจากนั้นก็บอกเรื่องที่เธอเซ็นสัญญากับบริษัทเพลงญี่ปุ่นพออัดเสียงเสร็จเธอจะได้ค่าจ้างและส่งน้องไปเรียนต่างประเทศได้ส่วนน้องชายเธอก็จะหาเงินมาให้เขาได้ไปเรียนที่ต่างประเทศเหมือนกันอีซอจูบอกกับเอียงมูนเรื่องที่นางเอกมาขอขึ้นค่าจ้างงวดแรกเพราะเธอมีปัญหาเรื่องเงินเท่าที่เขารู้มาครอบครัวเธอแทบไม่มีเงินจะกินและเธอยังมีน้องอีกสองคนที่เรียนดนตรีเธอต้องส่งเสียค่าเรียนของน้องๆโดยไม่มีรายได้เสริมฮองมูนได้ยินแบบนั้นก็ให้อีซอกูนัดพบให้เขาและให้บอกนางเอกว่าเขายินดีช่วยเรื่องเงินเขาสนับสนุนศิลปินที่มีความสามารถแต่ยากจนบ่อยๆอยู่แล้วยิ่งได้ยินว่าน้องชายเธอเรียนดนตรีเขาก็ยิ่งอยากช่วยคนมีพรสวรรค์อย่างนางเอกไม่ควรเสียเวลามานั่งกังวลเรื่องเงินวันต่อมานางเอกมาพบอียงมุนเพื่อขอบคุณที่ช่วยเหลือเธอน้องชายก็อยากขอบคุณเช่นกันอียงมุนบอกไม่เป็นไรและให้นางเอกช่วยบอกน้องชายว่าท่านอยากให้เขาเป็นศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ที่ส่องแสงแห่งโชซอนไปทั่วโลกนายเอกก็เช่นกันนายเอกซึ้งในน้ำใจของท่านไม่รู้จะตอบแทนยังไงท่านบอกอย่างอารมณ์ดีว่าแวะมาร้องเพลงให้ท่านฟังบ่อยๆก็เกินพอแล้วนายเอกก็รับปากหลังดื่มชาเสร็จนางเอกก็ขอตัวกลับไปสถานีวิทยุกระจายเสียงก่อนกลับนางเอกคงขอบคุณที่ท่านมีน้ำใจกับเธอและน้องๆอย่างจริงใจไม่ต้องการสิ่งตอบแทนด้านพระเอกก็ฝากสั่งให้ผู้ช่วยของเขาช่วยดูแลบริษัทแทนเขาจนกว่าพ่อของเขาจะมีคำสั่งออกมาเมื่อจัดการบริษัทเสร็จเอกก็หิ้วกระเป๋าออกบ้านก่อนจะไปลาพ่อแล้วเดินจากไปภรรยาไม่เห็นหมวกที่อยู่ในตู้ก็เข้าใจแล้วว่าเจ้าของหมวกใบนั้นคือคนที่พระเอกรักน้องชายนางเอกได้ยินนักเรียนพูดจาให้ร้ายนางเอกว่าเธอย่องออกจากประตูหน้าบ้านอียงมุนบ้างก็ว่านางเอกกำลังคบหากับผู้ชายตระกูลร่ำรวยไปพร้อมๆกับอียงมุนชายคนนั้นจับได้จึงเรียกนางเอกว่าอีตัวส่วนอีกคนก็พูดว่าอียงมุนให้เงินนางเอกหกร้อยวอนเงินนั่นคงเป็นค่าจ้างแลกกับการที่นางเอกขายตัวให้เขาแน่ๆทำให้น้องชายสุดจะทนเข้าไปต่อยพวกนั้นจากนั้นก็มาคาดคั้นความจริงจากนางเอกว่าทำไมคุณอีถึงให้เงินพี่มากขนาดนั้นนางเอกอธิบายคุณอีเขาอยากให้เขาเป็นศิลปินที่ยิ่งใหญ่แต่น้องชายก็ไม่เชื่อคิดว่านางเอกไปทำอย่างอื่นกับคุณอี นายเอกรู้สึกงงกับสิ่งที่น้องพูดน้องสาวจึงบอกความจริงเรื่องข่าวลือที่แพร่ไปทั่วคยองซอนว่านางเอกกับคุณอีแอบคบหากันพอคู่มั่นรู้เขาเลยยกเลิกงานแต่งเขายังพูดอีกว่าพี่ไปมีสัมพันธ์ลับๆกับคุณอีและกับค่าเรียนของน้องชายน้องสาวพยายามถามนางเอกไม่จริงใช่ไหมนางเอกอยากอธิบายความจริงแต่เมื่อเห็นสายตาของน้องๆที่มองเธอก็รู้ว่าน้องๆเชื่อทุกอย่างที่ได้ยินมาทำให้นางเอกรู้สึกผิดหวังมากจนมานั่งร้องไห้ยิ่งไปกว่านั้นนางเอกไม่สามารถไปร้องเพลงที่ไหนได้อีกเพราะข่าวลือมันร้ายแรงเกินไปจนไม่มีที่ไหนยอมจ้างเธอนางเอกเดินไปที่ไหนก็มีแต่คนนินทาหาว่าเธอหลงเงินทำตัวน่าอับอายป้ายโปสเตอร์ของเธอที่เคยติดอยู่ตามร้านก็ถูกดึงออกขณะที่นางเอกจัดเสื้อผ้าเพื่อเตรียมตัวไปโอซาก้าจู่ๆมีตำรวจเอาหนังสือมาจากผู้อำนวยการสำนักการศึกษาและการจัดการของรัฐบาลแห่งมหาจักรวรรดิญี่ปุ่นประจำเกาหลีมาให้และบอกว่าท่านเรียกพบเธอนายสงสัยท่านมีเรื่องอะไรกับเธอนายตำรวจถามท่านต้องมีเหตุผลด้วยหรอนายเอกบอกเธอทำตามไม่ได้ถ้าไม่รู้เหตุผลนายตำรวจหาว่านางเอกจองหองและสั่งให้ลูกน้องเอาตัวนางเอกไปหาข้าหลวงใหญ่ข้าหลวงใหญ่เห็นนางเอกก็ทำท่าเจ้าชู้ไก่แจ้ขอจับมือเพื่อเป็นการทักทายเมื่อนางเอกไม่ยอมจับมือจึงถามได้ยินมาว่าเธอเคยเรียนที่ญี่ปุ่นลืมภาษาญี่ปุ่นไปหมดแล้วหรอนายเอกสวนกลับได้ข่าวว่าท่านก็มาจากโชซอนนี่คะทำเอาข้าหลวงโมโหหาว่านางเอกปากกล้าแต่นั่นก็ยิ่งมีเสน่ห์จากนั้นก็เอามือลูบหน้านางเอกนางเอกสะบัดมือข้าหลวงออกทำให้ข้าหลวงโมโหมากตบหน้านางเอกอย่างแรงและตบซ้ำอีกครั้งแต่เมื่อเห็นจ้องหน้าก็ชะงักแล้วพูดจาดูถูกนางเอกเป็นแค่โสเภณีที่เขาแลกเงินอย่ามาทำตัวสูงส่งนักเลยเขารู้มาว่าเธอกำลังลำบากเธอเป็นนักร้องที่ไปแสดงงานที่ไหนไม่ได้เขาจึงเรียกเธอมาพบเพื่อให้โอกาสเธอได้ร้องเพลงบนเวทีอันงดงามอลังการจากนั้นก็ยื่นสัญญาให้นางเอกพร้อมกับบอกเขากำลังเสนอตำแหน่งนักแสดงรับเชิญในรัฐบาลข้าหลวงใหญ่ประจำเกาหลีให้กับเธอสัญญาของนางเอกจะเริ่มเมื่อเธอร้องเพลงในงานเลี้ยงที่สำนักที่จัดขึ้นจากนั้นเธอก็ต้องร่วมแสดงในงานอื่นที่เราจัดเพื่อเฉลิมฉลองความรุ่งเรืองของญี่ปุ่นเพื่อให้คนโชซอนได้รู้แต่เธอต้องแสดงด้วยน้ำเสียงของเธอให้ทุกคนเห็นว่าจิตวิญญาณแห่งจักรวรรดินางเอกบอกเธอติดสัญญากับบริษัทเพลงของญี่ปุ่นอยู่เธอต้องไปอัดเสียงที่โอซาก้าจึงรับข้อเสนอนี้ไม่ได้จากนั้นนางเอกก็ขอตัวกลับข้าหลวงใหญ่จึงพูดถึงครอบครัวและน้องๆของนางเอกที่ยังอยู่ในโชซอนเมื่อเห็นนางเอกเข้าใจในสิ่งที่เขาจะสื่อก็หัวเราะชอบใจจากนั้นก็เข้าไปกระซิบบอกเธอกลับมาเมื่อไหร่เรามาดื่มกันหน่อยดีไหมในที่ที่เป็นส่วนตัวพูดจบก็หัวเราะแถมยังอวยพรให้นางเอกโชคดีมีชัยกับการอัดเสียงที่ญี่ปุ่นนางเอกโกรธจนน้ำตาซึมแต่ทำอะไรไม่ได้ได้แต่กำมือแน่นด้วยความคับแค้นใจ นางเอกบอกเรื่องที่ข้าหลวงใหญ่เสนอพ่อสงสัยทำไมนางเอกไม่รับข้อเสนอนั้นไปทำแล้วยังได้เงินอีกด้วยถึงแม้ก็เห็นด้วยแต่น้องชายแย้งคนเกาหลีไม่ควรร้องเพลงให้หน่วยงานญี่ปุ่นไม่ว่าการร้องเพลงจะสำคัญกับพี่มากแค่ไหนก็อย่าได้ลดตัวไปทำแบบนั้นทำให้แม่ไม่พอใจบอกน้องๆตั้งแต่พรุ่งนี้ไปเราทุกคนก็อดตายกันนี่แหละนายเสียใจที่เห็นทุกคนทะเลาะกันจึงขอตัวออกไป นางเอกเห็นน้องนั่งเศร้าจึงมาบอกวันอาทิตย์หน้าตอนเที่ยงให้เธอไปที่บริษัทในโอซาก้าใช่ไหมนางเอกสั่งน้องอย่าไปสายพี่อัดเสียงไม่ได้ถ้าไม่มีเสียงเปียโนประกอบน้องสาวสงสัยทำไมพี่ถึงไม่ไปโอซาก้าพร้อมกับเธอสัปดาห์หน้านางเอกบอกเธอต้องไปพบคนคนหนึ่งก่อนน้องสาวบอกมีจดหมายฉบับหนึ่งส่งมาถึงนางเอกเธอวางไว้ในห้องแล้วนางเอกอ่านจดหมายที่พระเอกเขียนมาปลอบหลังจากมาถึงโตเกียวเขาก็ได้ยินแต่ข่าวลือเรื่องของนางเอกข่าวลือน่ารังเกียจเกี่ยวกับเธอพวกนั้นเขามองว่าไร้สาระคำพูดเดียวที่เขาเชื่อคือคำพูดของเธอทุกครั้งที่เขาคิดถึงเธอเขาจะเหงาและทรมานใจเพียงใดเขาก็ได้แต่นึกเสียใจเขาน่าจะพาเธอมาด้วยเขาไม่น่าทิ้งเธอไว้ที่นั่นคนเดียวเลยรีบมาหาเขานะและจงเป็นผู้หญิงสาวที่ร่าเริงคนนั้นเมื่อตอนเราพบกันครั้งแรกจงเป็นผู้หญิงที่มีแต่รอยยิ้มคนนั้นแล้วรีบมาหาเขานะนายอาจจบก็ปล่อยโฮออกมาขณะที่พระเอกกำลังเขียนบทละครป้าเจ้าของบ้านก็ตะโกนว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งมาพบเขาพระเอกดีใจคิดว่าเป็นนางเอกแต่พอเปิดประตูกลับเป็นภรรยายืนอยู่ภรรยาถามเขามาที่นี่เพื่อไขว่คว้าชีวิตแบบนี้หรอกลับโชซอนเถอะค่ะพระเอกบอกเขาไม่คิดจะทำแบบนั้นภรรยาขอให้พระเอกกลับไปดูแลบริษัทเขาไม่มีใครที่จะดูแลบริษัทได้และนี่ไม่ใช่เรื่องที่เขาจะปฏิเสธได้เพราะเขาเองก็รู้จักคุณพ่อดีเมื่อเห็นพระเอกเงียบเธอจึงถือว่าพระเอกจะกลับโชซอนจึงขอตัวกลับพระเอกลุกขึ้นบอกอย่าคาดหวังมากนักเลยมันมีแต่เปล่าประโยชน์ภรรยาหันพูดกับพระเอกเธอแต่งงานกับเขาทั้งๆที่ไม่เคยพบเขาด้วยซ้ำตลอดชีวิตของเธอในครอบครัวนี้เธอไม่เคยปรารถนาหัวใจของเขาต่อให้หัวใจของเขาจะไปอยู่ที่อื่นเธอก็เชื่อว่ามันเป็นหน้าที่ของเธอไม่ว่ายังไงก็ต้องรักและสนับสนุนเขาเธอจะรบเร้าเขาเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายลองคิดดูใหม่นะเธอจะไม่ขอให้เขามาเป็นสามีเธอแต่ได้โปรดอย่าลืมหน้าที่ของตัวเองในฐานะลูกเลยพูดจบก็ขอตัวออกไปทำให้พระเอกเครียดมากเขาแวะมาทักทายโทโมคะและแฮซองที่กำลังเตรียมตัวซ้อมละครอยู่จากนั้นก็เดินคิดถึงคำพูดของนางเอกที่ว่าอะไรทำให้เขาสุขใจและมีความสุขที่สุดและคำพูดของพ่อที่บอกว่าเขาเป็นลูกชายคนโตของตระกูลและเป็นผู้สืบทอดกิจการของครอบครัวเลิกเสียเวลาเขียนวรรณกรรมภรรยาก็ขอร้องให้เขาอย่าลืมหน้าที่ในฐานะลูกขณะที่เดินครุ่นคิดก็เห็นนางเอกยืนอยู่ตรงหน้าทั้งสองยิ้มให้กันแต่แววตาทั้งคู่กลับดูเศร้าเหมือนมีเรื่องในใจทั้งสองจึงมาปรับทุกข์กันพระเอกบอกนางเอกเขาควรกลับไปโชซอนเขาทอดทิ้งพ่อตัวเองได้แต่เขาก็กลับไปโชซอนไม่ได้เพราะที่โชซอนเขาเขียนหนังสือหรือพบหน้าเธอไม่ได้นายเอกบอกงั้นเราก็ลงเรือลำเดียวกันเจอสถานการณ์ที่ลำบากใจทั้งคู่ฉันก็เล่าเรื่องที่รัฐบาลข้าหลวงใหญ่อยากจ้างเธอเป็นนักร้องของพวกเขาถ้าเธอกลับไปเป็นนักร้องให้พวกเขาหลาเสียงเสร็จที่นี่จิตวิญญาณของเธอก็คงตายดับไปแต่ถ้าเธอเลือกไม่กลับครอบครัวของเธอก็คงต้องตายนายถามพระเอกยังจำวันแรกที่เราเจอกันได้ไหมพระเอกบอกเขากำลังอ่านหนังสือของอาริชิมะแล้วนางเอกก็เริ่มพูดคุยกับเขานางเอกสงสัยเพราะเราพบกันครั้งแรกแบบนี้หรือเปล่าทุกครั้งเขาเลยแวบเข้ามาในหัวเธอเธอจะนึกถึงอาชิริมะหนังสือของเขาแล้วก็การตายของเขา ตอนนี้เธอคิดว่าเธอเข้าใจได้แล้วว่าทำไมเขาเลือกทำแบบนั้นเขาคงอยากพักผ่อนเต็มที่ในที่ที่เขาไม่ต้องพยายามอย่างหนักอีกต่อไปและในที่ที่ไม่มีการจากไปอีกแล้วเขาคงอยากอยู่อย่างสงบเธอเองก็อยากพักบ้างเหมือนกันเธอเหนื่อยล้าจริงๆแต่เธอทำอย่างนั้นไม่ได้เพราะเธอกลัวว่าสุดท้ายแล้วเธอคงจะคิดถึงพวกเขามากพระเอกหันไปบอกนางเอกถ้านั่นคือเหตุผลเธอก็พักได้ครับเขาคิดว่าอาริชิมะวิ่งหนีจากชีวิตแต่ตอนนี้เขาไม่คิดอย่างนั้นแล้วอาริชิมะเลือกทางนั้นเพื่อใช้ชีวิตอาริชิมะเลือกความตายเพื่อจะได้ไม่สูญเสียความเป็นตัวเองก็แค่นั้นนี่เป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายในชีวิตที่เขาอยากใช้ชีวิตอย่างที่เขาเป็นต่อให้ชีวิตนั้นหมายถึงความตายเธอเองก็จะได้พักผ่อนอย่างสงบอยู่เคียงข้างเขานางเอกได้ฟังก็ไม่อาจน้ำตาได้พระเอกจึงค่อยๆเอามือหน้าให้อย่างอ่อนโยนและลูบผมเธอด้วยความรักแฮซองมาหาพระเอกที่ห้องไม่เจอเจอแต่จดหมายที่เขียนบอกไว้ว่าอีกห้าวันไปโอซาก้าตามที่อยู่นี้ทำให้แฮซองสงสัยทำไมอยู่ดีๆพระเอกถึงไปโอซาก้าขณะนั่งรถไฟไปโอซาก้าพระเอกกับนางเอกก็นั่งจับมือกันในช่วงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเมื่อมาถึงโอซาก้าทั้งคู่ก็พากันไปกินไปเดินเล่นชายทะเลหยอกล้อกันตามประสาคู่รักตอนเย็นก็ยืนดูพระอาทิตย์ตกด้วยกันอย่างมีความสุขเมื่อกลับมาถึงห้องพระเอกก็นั่งเขียนบทละครนางเอกก็นั่งกอดเขาอยู่ข้างหลังหลังจากพระเอกเขียนเสร็จก็ท่องกลอนที่เธอเพิ่งคิดให้เขาฟังเมื่อนางเอกท่องจบพระเอกก็ท่องบ้างจากนั้นทั้งคู่ก็ผลัดกันท่องกลอนบอกรักแล้วทั้งสองนั่งหลับกันอย่างมีความสุขวันรุ่งขึ้นนางเอกมาอัดเสียงที่นิโตเรคคอร์ดโดยมีน้องสาวมาเล่นเปียโนอยู่ข้างๆนางเอกร้องเพลงจบประธานก็ถึงกับปรบมือให้กับน้ำเสียงแสนไพเราะของเธอและชมนางเอกว่าทำได้ดีมากนางเอกจึงขอเพลงหัวใจสลายอีกเพลงหนึ่งประธานก็ยินดีเมื่อนางเอกอัดเสร็จน้องสาวมาส่งที่ท่าเรือและบอกน้องในลิ้นชักของตู้เสื้อผ้าที่บ้านพอจะมีเงินอยู่บ้างเอาให้แม่นะน้องสงสัยทำไมพี่ไม่ไปเอาเองนางเอกอ้างก็น้องถึงบ้านก่อนเธอเมื่อน้องสาวถามว่าพี่จะกลับเมื่อไหร่นางเอกก็ไม่ตอบให้น้องรีบไปลงเรือนางเอกบอกน้องด้วยสายตาที่เศร้าก่อนจะเรียกน้องและบอกลาก่อนนะน้องสาวยิ้มและบอกมือบายบายโดยไม่รู้ว่านี่เป็นการเจอกันครั้งสุดท้ายเมื่อแฮซองมาถึงโอซาก้าก็ไม่เจอพระเอกกับนางเอกเจอเพียงงานเขียนของพระเอกที่วางอยู่บนโต๊ะแฮซองสงสัยว่าพระเอกไปไหนกันแน่พระเอกกับนางเอกมาขึ้นเรือในชุดที่สวยหล่อทั้งคู่ดูมีความสุขและใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มเมื่อลูกเรือถามชื่อพระเอกก็ไม่ยอมบอกว่าชื่อคิมอูจินแต่กลับบอกชื่อคิมซูซานนามปากกาแทนนางเอกก็บอกชื่อยุนซูซอนแล้วทั้งสองก็ส่งยิ้มให้กันขณะอยู่บนเรือพระเอกเห็นนางเอกยืนมองไปในทะเลอันไกลโพ้นจึงถามเธอมองอะไรอยู่นางเอกตอบเธอแค่สงสัยว่าลืมอะไรไว้ที่บ้านหรือเปล่าแต่คิดว่าไม่มีแล้วหันไปถามพระเอกบ้างว่าลืมอะไรหรือเปล่าพระเอกก็บอกเขาคิดว่าไม่มีแล้วนางเอกก็มาเปิดเพลงไม่นานพระอาทิตย์ก็จะขึ้นแล้วพระเอกเข้าใจแต่ขอเวลาเขาเดี๋ยวเดียวจากนั้นก็หยิบหมวกสวมให้นางเอกและยืนมองเธอด้วยความรักจากนั้นก็บอกไปกันเถอะครับทั้งสองยืนมองทะเลนางเอกถามหลังการแสดงสุดท้ายที่คยอกเราไปที่ห้องเต้นรำกันพระเอกบอกเขาต้องจำได้อยู่แล้วคืนนั้นเธอเต้นรำกับผู้ชายคนอื่นนางเอกจึงถอดรองเท้าพร้อมกับบอกคืนนี้ฉันเต้นรำกับคุณค่ะจากนั้นพระเอกก็ถอดรองเท้าและเต้นรำกับนางเอกอย่างมีความสุขขณะที่เต้นรำกับพระเอกก็คิดถึงตอนที่เขาเจอนางเอกครั้งแรกและตกหลุมรักเธอเขาอย่างจังเธอเป็นคนจุดไฟในดวงใจของเขา เธอก่อเปลวไฟรักที่ไม่อาจดับได้กลางดวงใจเขาก่อนที่ชื่อเธอจะถูกลืมเลือนไปเขาก็คอยหาเธออีกครั้งกระทั่งตายเขาก็อยากใช้ชีวิตอยู่กับเธอเมื่อเต้นรำเสร็จนางเอกก็ร้องไห้ออกมาพระเอกเอามือไปเช็ดน้ำตาให้แล้วเข้าไปจูบเธอด้วยความรักแล้วทั้งสองก็จับมือเดินไปด้วยกันที่ขอบเรือไม่นานเสียงน้ำทะเลก็ดังขึ้นและพวกเขาทั้งคู่ก็ได้ใช้ชีวิตของตัวเองอย่างแท้จริงและได้อยู่ด้วยกันไปตลอดกาลก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องเพลงรักหัวใจสลายถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เกียวโตด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ